สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ 17 มิถุนายน 2566 มีการเปิดเผยนะครับว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินและประธานาธิบดีเรเซป เทยิป เอร์โดกันผู้นำของทูเคียนั้นเห็นพ้องต้องกันว่าผู้นำรัสเซียนั้นจะเดินทางเยือนทูเคียเร็วๆนี้ ซึ่งความเคลื่อนไหวครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกที่ทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียนั้นจะเดินทางเยือนประเทศสมาชิกของนาโต้นับตั้งแต่เขาส่งทหารหลายหมื่นนายเข้าไปในยูเครนเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 ทั้งนี้ปูตินไม่ค่อยจะเดินทางออกนอกรัสเซียเท่าไหร่นับตั้งแต่เริ่มดำเนินการในการเปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครนอย่างเต็มรูปแบบ มีคำเชิญจากประธานาธิบดีเรเซป เทยิป เอร์โดกันผู้นำของทูเคียปูตินและเอร์โดกันนั้นเห็นพ้องต้องกันว่าการเดินทางเยือนจะมีขึ้นในอนาคตอันใกล้แต่ยังไม่ได้มีการพูดคุยถึงวันเวลาที่ชัดเจนมากนักนี่คือสิ่งที่ทางด้านยูรีอูชาคอฟที่ปรึกษาด้านนโยบายต่างประเทศของรัฐบาลรัสเซียนั้นให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเรเซป เทยิป เอร์โดกันนั้นได้รับเลือกตั้งเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมากลับมาดำรงตำแหน่งอีกสมัยเป็นเวลา 5 ปีซึ่งจะทำรงไว้ซึ่งความสัมพันธ์อันแนบแน่นระหว่างทางด้านรัสเซียกับทางด้านทูเคีย ทูเคียปฏิเสธเข้าร่วมกับพันธมิตรตะวันตกในการกำหนดมาตรการการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจเล่นงานรัสเซีย แต่ขณะเดียวกันพวกเขาก็ได้จัดหาอาวุธให้กับยูเครนและเรียกร้องให้เคารพอำนาจอธิปไตยของยูเครนทูเคียนั้นยังช่วยเป็นคนกลางในการแลกเปลี่ยนเชลยศึกร่วมกับสหประชาชาติและการเจรจาต่อรองจนบรรลุข้อตกลงหนึ่งในเดือนกรกฎาคมที่เปิดทางขนส่งธัญพืชอย่างปลอดภัยจากท่าเรือต่างๆของยูเครนผ่านทางทะเลดำในเวลาต่อมาดมิตรี เปสคอฟโฆษกทำเนียบรัฐบาลของรัสเซียนั้นยกย่องในสิ่งที่เขาเรียกว่าความร่วมมืออย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนระหว่างทางด้านรัสเซียกับทูเคียพร้อมยกย่องการวางตัวที่สมดุลของเรเซป เทยิป เอร์โดกันในความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนทางด้านดมิตรี เปสคอฟบอกว่าดังนั้นเราจึงต้องทำทุกอย่างเพื่อรับประกันว่าทูเคียเป็นเพื่อนบ้านที่ดีของเราความเป็นไปได้ในการเดินทางเยือนทูเคียของผู้นำรัสเซียนั้นมีขึ้นแม้ว่าศาลอาญาระหว่างประเทศหรือว่า ICC ได้ออกหมายจับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินตั้งแต่เดือนมีนาคม 2566 ที่ผ่านมาตามคำกล่าวหาว่าก่ออาชญากรรมสงครามยูเครนนั่นหมายความว่าเขาเสี่ยงถูกจับหากเดินทางไปต่างแดนอย่างไรก็ตามทูเคียไม่ได้เป็นภาคีของธรรมนูญกรุงโรมซึ่งก่อตั้ง ICC ดังนั้นประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินจึงไม่มีความเสี่ยงที่จะเดินทางไปเยือนทูเคียแล้วจะถูกจับกุมตัวก่อนหน้านั้นเมื่อเดือนมีนาคมดมิตรี เมสเวเดฟอดีตประธานาธิบดีรัสเซียซึ่งปัจจุบันนั้นดำรงตำแหน่งรองประธานสภาความมั่นคงของรัสเซียเปรียบเทียบหมายจับของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินว่าเหมือนกับกระดาษชำระ ชี้มันไม่มีความหมายใดๆเนื่องจากรัสเซียไม่ได้เป็นรัฐสมาชิกของ ICC เช่นเดียวกับทางด้านมาเรีย ซาคาโรวาโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียที่เขียนบนช่องเทเลแกรมในตอนนั้นแสดงความคิดเห็นว่าหมายจับของทางด้านศาลอาญาระหว่างประเทศนั้นไม่มีความหมายใดๆเลยการตัดสินใจของศาลอาญาระหว่างประเทศไม่มีความหมายต่อรัสเซียในนั้นรวมถึงจากมุมมองทางด้านกฎหมายรัสเซียไม่ได้เป็นฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดของธรรมนูญกรุงโรมว่าด้วยศาลอาญาระหว่างประเทศและมันไม่มีพันธสัญญาภายใต้ธรรมนูญดังกล่าวนั่นคือสิ่งที่มาเรีย ซาคาโรวานั้นได้มีการเขียนเอาไว้บนช่องเทเลแกรมก่อนหน้านี้และทางด้านรัสเซียนั้นมีการตอบโต้อัยการของศาลอาญาระหว่างประเทศด้วยการออกหมายจับเช่นเดียวกันนะครับนั่นก็คือมีการ ดำเนินการหากว่าคนเหล่านี้เดินทางเข้าสู่รัสเซียก็จะถูกจับกุมตัวเช่นเดียวกันนี่เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียกับทูร์เคียล่าสุดนั้นผู้นำทั้งสองจะเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับ